สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Krammy TV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เราก็อยู่กับนิยายเรื่องกลลวงนายสุดเท่ชาร์ลี เวธกันอีกเช่นเคยนะครับ ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่ทำให้รอนานเนื่องจากผมไม่ค่อยมีเวลาว่างก็เลยไม่ได้ทำคลิปบทที่ 7 ต่อให้ทุกคนฟังโดยเร็วนะครับ ดังนั้นเพื่อเป็นการขอโทษคลิปนี้ผมจะทำ2บทควบเลยนะครับ ซึ่งจะอ่านบทที่ 7 แล้วก็บทที่ 8 ไปพร้อม ๆ กันเลย และผมอาจจะตัดเนื้อหาบางส่วนในเรื่องที่มันไม่ค่อยสำคัญออกไปนะครับ เพื่อไม่ให้คลิปของเรานั้นยาวเกินไปสำหรับคลิปก่อนๆที่ใครยังไม่ทันได้เคยดูนะครับ สามารถกลับไปย้อนดูได้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างเลยนะครับ โอเคครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลางั้นเราไปเข้าบทที่ 7 กันเลยครับ บทที่ 7 หลังจากที่มีใครบางคนมาเคาะประตู เอเลนแม่ของแคลร์ก็ถอนหายใจอย่างเหนื่อยหน่าย ในขณะที่เธอเดินไปเปิดประตู ในขณะเดียวกันซาลีก็ได้เลื่อนสายตาไปที่ประตูและเห็นชายหนุ่มคนหนึ่งสวมชุดสูทอาร์มานี่ยืนอยู่หน้าประตู ชายหนุ่มคนนั้นดูมีเสน่ห์และน่าหลงใหลมาก ด้วยนาฬิกาสุดหรูจากแบรนด์ปาเต็กฟิลิป ซึ่งดูแล้วน่าจะมีมูลค่าประมาณไม่ต่ำกว่า 4 ล้านดอลลาร์ เมื่อเอเลนเห็นเธอก็ร้องเสียงหลงอย่างตื่นเต้นว่า อ้าวเวนเดล ทำไมคุณถึงมาที่นี่คะ ซึ่งชายคนนั้นก็คือเวนเดลโจนส์ลูกชายของตระกูลโจนส์ที่ตามจีบแคลร์มาโดยตลอด เวนเดลยิ้มและพูดว่า คุณป้าครับ ผมได้ยินมาว่าแคลร์จะต้องไปเจรจากับพวกเอ็มแกรนกรุ๊ป ผมเลยมาที่นี่เพื่อเสนอไอเดียครับ ว้าว คุณช่างเป็นผู้ที่ช่วยชีวิตของครอบครัวเราจริง ๆ ค่ะ เอเลนรู้สึกตื่นเต้นและตื้นตันใจเป็นอย่างมาก เธอมองเขาประหนึ่งว่ากำลังมองลูกเขยคนหนึ่งของเธออย่างภาคภูมิใจ เธอรีบต้อนรับเขาเข้ามาในบ้านและพูดว่า เวนเดลคะ คุณช่วยแคลร์ตกลงสัญญาของเอ็มแกรนกรุ๊ปได้ไหมคะ เวนเดลพยักหน้าด้วยรอยยิ้มที่สุภาพ เขาไม่สนใจซาลีโดยสิ้นเชิงและยังปฏิบัติกับเขาเหมือนแมลงตัวหนึ่ง เขาเดินตรงไปที่แคลร์และพูดเบาๆว่า แคลร์ทำไมคุณไม่บอกผมเกี่ยวกับเรื่องนี้ นี่เป็นเรื่องใหญ่นะครับ แต่ไม่ต้องกังวลนะ ครอบครัวของผมมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเอ็มแกรนกรุ๊ป ผมว่าจะลองคุยกับคุณพ่อของผมดู เผื่อว่าพวกเราจะช่วยอะไรคุณได้บ้าง พ่อของเวนเดลนั้นไม่ได้มีอิทธิพลมากเท่าที่เขาอ้างถึง แต่เขาก็แค่อ้างเพื่อพยายามเอาชนะใจแคลร์เท่านั้น แคลร์เองก็รู้ดีว่าเวนเดลแอบชอบเธอมาโดยตลอด เธอจึงพูดอย่างตัดบทไปว่า เวนเดลคะ ฉันซาบซึ้งในข้อเสนอของคุณนะคะ แต่ฉันขอหาทางด้วยตัวเองดีกว่าค่ะ ขอบคุณมากนะคะ แคลร์นี่ลูกบ้าไปแล้วเหรอ คุณโจนส์เขาเป็นคนดีและมีน้ำใจ เขาต้องการช่วยเหลือลูก แล้วลูกจะพูดแบบนั้นกับเขาได้ยังไง แคลร์เลือกที่จะเงียบ แต่ซาลีกลับถามเวนเดลด้วยความสนใจว่า นี่คุณโจนส์ ผมอยากรู้ว่าคุณจะช่วยเหลือแคลร์ด้วยวิธีไหนเหรอครับ เพราะ M Grand Group เป็นบริษัทที่มีขนาดใหญ่มาก และผมไม่คิดว่าคุณจะมีอิทธิพลกับพวกเขาขนาดนั้นนะครับ และที่สำคัญตอนนี้คุณอ้างว่าคุณมีวิธีช่วยให้แคลร์ชนะได้งั้นเหรอครับ <laughs> เวนเดลหัวเราะอย่างดูถูกแล้วพูดว่า แล้วคุณจะไปรู้อะไร ตระกูลโจนส์และเอ็มแกนกรุ๊ปเป็น partner มาตลอดหลายปี และในครั้งนี้ตระกูลของผมจะได้ส่วนแบ่งจากโครงการนี้อย่างน้อย1ใน 3 ของ 2,000 ล้านดอลลาร์ ระหว่างนั้นผมจะขอให้คุณพ่อช่วยจัดสรรเงินสัก 10 ล้านดอลลาร์เพื่อร่วมงานกับแคลร์ แค่นี้ภารกิจก็สำเร็จแล้วไม่ใช่หรอครับ ว้าว ผมไม่รู้เลยว่าตระกูลโจนส์จะมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับเอ็มแกรนกรุ๊ปขนาดนี้ <laughs> แน่นอนสิครับ ทุกคนในโอลัสฮิลต่างก็รู้เรื่องนี้ดี จากนั้นเวนเดลก็มองไปที่ซาลีอย่างดูถูกเหยียดหยามและพูดว่าซาลีเวสขอให้ซันได้แนะนำอะไรนายสักนิดนะ นายก็ไม่ต่างอะไรกับกบที่ไร้ค่าที่โดนปล่อยในบ่อน้ำปล่อยแคลร์ไปเถอะ ผู้ชายที่ไร้ค่าอย่างนายไม่สามารถทำให้เธอมีความสุขได้หรอก นายจะเป็นได้เพียงภาระของเธอเท่านั้น เมื่อแคลร์ได้ยินเช่นนั้น เธอก็พูดอย่างเย็นชาว่า ขอโทษนะคะคุณโจนส์ฉันไม่ต้องการความช่วยเหลือจากคุณ และโปรดระวังคำพูดด้วย แคลร์นี่ผมกำลังช่วยคุณอยู่นะครับ แล้วทำไมคุณถึงยังเข้าข้างไอ้ขี้แพ้คนนี้อีก ทำไมคุณถึงปกป้องเขาได้ถึงขนาดนี้ เขาไม่ใช่คนขี้แพ้ เขาเป็นสามีของซันค่ะ เมื่อได้ยินเช่นนั้น เหมือนกับว่ามีเมฆดำที่มืดมนลอยอยู่เหนือใบหน้าของเวนเดล เขาตะโกนอย่างโกรธเกรี้ยวว่า โอเค ถ้ามันเป็นสิ่งที่คุณต้องการ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าคุณจะแก้ปัญหานี้ยังไง แล้วอย่ามาร้องไห้ขอความช่วยเหลือจากผม ตอนที่คุณพังไม่เป็นท่าละกัน จากนั้นเวนเดลก็หันหลังกระแทกประตูอย่างแรงแล้วเดินจากไป เอเลนรีบเดินตามเวนเดลไปอย่างรวดเร็ว แต่เขาก็หายไปเสียแล้ว เธอตบต้นขาของตัวเองอย่างไม่พอใจแล้วชี้ไปที่จมูกของซาลีแล้วตะโกนสุดเสียงว่า แกกล้าดียังไง คนอย่างแกทำอะไรได้อีก นอกจากเป็นภาระของลูกสาวของฉัน คุณโจนส์ใจดีพร้อมให้ความช่วยเหลือแต่แกกลับไล่เขาออกไป คุณแม่ครับ เราคุยกันหมดแล้ว ตัวเขาเองไม่สามารถชนะสัญญากับเอ็มแกรนกรุ๊ปได้ แล้วเขาจะช่วยเหลือแคร์ได้ยังไงครับ หยุดพล่ามสักที รู้อะไรไว้ก็ดีนะเจ้าโง่ ตระกูลโจนจะได้ส่วนแบ่ง1ใน 3ของ 2,000 ล้านดอลลาร์เชียวนะ ซาลีนิ่งเงียบไม่แม้แต่แสดงอาการใดๆ แต่ในใจลึกๆของเขาแสยะยิ้มและคิดว่า ผมไม่รู้หรอกว่าตระกูลโจนมีอำนาจมากแค่ไหน แต่ที่รู้คือเอ็มแกรนกรุ๊ปเป็นของผม และผมจะไม่ขอมีความเกี่ยวข้องใดๆกับพวกเขาอีกต่อไป แม้ว่าพวกเขาจะเคยทำงานร่วมกันในหลายโครงการมาก่อนหน้านี้ แต่จากนี้ไปสัญญาทั้งหมดจะถูกยกเลิก แน่นอนว่าแคลร์ไม่สามารถอ่านใจสามีของเธอได้ เธอจึงหันไปหาแม่และพูดว่า คุณแม่คะ ขอร้องละค่ะ อย่าโทษซาลี รอจนกว่าหนูจะกลับจากเอ็มแกนกรุ๊ปก่อนก็แล้วกันค่ะ บทที่ 7 ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปต่อบทที่ 8 กันเลยนะครับ บทที่ 8 ภาพตัดมาในเช้าของวันรุ่งขึ้น แคลร์ได้นำไฟล์งานที่เต็มไปด้วยข้อมูลที่เธอเตรียมไว้ในคืนที่ผ่านมา เพื่อไปที่สำนักงานใหญ่ของเอ็มแกรนกรุ๊ปพร้อมกับซาลี เมื่อยืนอยู่ต่อหน้าตึกสูง100 ชั้น จู่ๆแคลร์ก็รู้สึกราวกับว่าหัวใจของเธอว่างเปล่า บริษัทที่ยิ่งใหญ่อย่างเอ็มแกรนกรุ๊ปจะร่วมมือกับตระกูลวิลสันได้ยังไง ยิ่งข้อตกลง 30 ล้านดอลลาร์ที่พวกเขาตั้งเป้าไว้ยิ่งไม่ต้องพูดถึง อย่างไรก็ตาม เธอได้สัญญากับคุณยายของเธอและยอมรับคำท้าต่อหน้าทุกคน ดังนั้นเธอจึงต้องทำให้ได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม เมื่อรู้สึกได้ถึงความวิตกกังวลของแคลร์ ซาลีจึงลูบหัวของเธออย่างอ่อนโยนและพูดว่า ที่รักครับ คุณไม่ต้องกังวลนะครับ ทำให้เต็มที่ คุณจะต้องทำงานนี้ให้สำเร็จแน่นอน เชื่อผมสิ แคลร์ถอนหายใจอย่างหดหู่และพึมพำออกมาว่า เอาล่ะ ฉันก็หวังไว้แบบนั้นค่ะ รอฉันอยู่ที่นี่นะคะ เดี๋ยวฉันมา แคลร์สูดหายใจเข้าลึกๆ แล้วเดินไปที่ประตู ขณะที่ซาลีมองดูแคลร์เดินเข้าไปในตึก ซาลีก็หยิบโทรศัพท์ของเขาออกมาแล้วโทรหาดอริส ดอริส ภรรยาของผมกำลังจะเข้าไปพบคุณนะครับ อย่างที่เราคุยกัน คุณรู้ดีว่าคุณควรต้องทำยังไง รับทราบค่ะคุณเวส ไม่ต้องกังวลนะคะ ดิฉันจะรีบดำเนินการให้คุณทันที จะว่าไปผมได้ยินมาว่าเอ็มแกรนด์กรุ๊ปมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับตระกูลโจนส์ เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าครับ ใช่แล้วค่ะ ทางเรามีโครงการมากมายกับพวกเขา ทั้งที่เสร็จสมบูรณ์แล้วและยังดำเนินการอยู่ พวกเขาต้องการที่จะร่วมมือกับเราอีกครั้งในโครงการใหม่นี้นะคะ และพวกเขาได้ส่งข้อเสนอและเอกสารให้ดิฉันตรวจสอบแล้วค่ะ อย่างไรก็ตามทุกอย่างขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณค่ะ ผมไม่ต้องการให้ตระกูลโจนส์มีส่วนร่วมในโครงการครั้งนี้ และโครงการอื่นๆอีกในอนาคต รับทราบค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ดิฉันจะปฏิบัติตามโดยทันทีค่ะ ในขณะเดียวกันแคลร์ก็เดินเข้าไปในอาคารสำนักงานของเอ็มแกรนด์กรุ๊ปและนั่งรอการนัดหมายของเธอที่แผนกต้อนรับ เธอยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าดอริสยังรองประธานกรรมการของบริษัทต้องการพบเธอด้วยตัวเอง หลังจากนั้นไม่นานหญิงสาวที่สง่างามก็เดินเข้ามาหาเธอและเริ่มพูดขึ้นว่า สวัสดีค่ะ คุณแคลร์วิลสันใช่หรือเปล่าคะ คุณดอริสยังกำลังรอพบคุณอยู่ที่สำนักงานของเธอค่ะ ตามดิฉันมาได้เลยค่ะ แคลร์พยักหน้าตอบรับด้วยความมึนงง เธอยังคงรอคิวเพื่อทำการนัดหมายอยู่ แล้วคุณดอริสยังรู้ได้ยังไงว่าเธอมาที่นี่ มันไม่สมเหตุสมผลเลยที่คนสำคัญของบริษัทอย่างคุณดอริสยังจะทราบเรื่องการมาของเธอได้ยังไง แคลร์คิดทบทวนและไม่สามารถหาคำตอบในเรื่องนี้ได้ เธอจึงรีบคว้าโอกาสที่หายากนี้ไว้ก่อน และรีบเดินตามผู้หญิงคนนั้นเพื่อไปที่ห้องทำงานของคุณดอริสยัง ตัดภาพมาที่ห้องทำงานของดอริสยัง เธอลุกขึ้นจากเก้าอี้และทักทายแคลร์ด้วยความเคารพ สวัสดีค่ะ คุณวิลสัน ดิฉันชื่อดอริสยัง รองประธานของเอ็มแกรนด์กรุ๊ป ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ แคลร์รู้สึกประหม่าเล็กน้อยเมื่อได้พบกับนักธุรกิจหญิงที่มีชื่อเสียงที่สุดในโอลัสฮิล เสียงของเธอสั่นอย่างกังวล แต่ก็ยังคงสามารถอยู่ในความสงบได้ สวัสดีค่ะ คุณดอริสยัง ยินดีที่ได้พบคุณเช่นกันนะคะ ฉันมาที่นี่เพื่อนำเสนอกับคุณเกี่ยวกับโครงการโรงแรมค่ะ ถึงแม้ว่าวิลสันกรุ๊ปจะไม่ใหญ่ที่สุดและโดดเด่นเทียบเท่าบริษัทอื่นๆ แต่ฉันรับรองได้ว่าพวกเราทำงานหนักมากและสร้างชื่อเสียงในเชิงบวกในอุตสาหกรรมการออกแบบและตกแต่งภายในค่ะ แคลร์ยื่นไฟล์เอกสารให้และพูดต่อว่า คุณดอริสยังคะ นี่คือผลงานของวิลสันกรุ๊ป รบกวนพิจารณาด้วยค่ะ ดอริสยิ้มอย่างอ่อนโยนและรับเอกสารจากแคลร์ เธอพูดว่า คุณวิลสันคะ ดิฉันได้เห็นเอกสารของคุณแล้วค่ะ ดิฉันคิดว่าคุณจะเป็นหุ้นส่วนที่สมบูรณ์แบบที่สุดให้กับเราค่ะ ว่าไงนะคะ จริงเหรอคะ แคลร์อ้าปากค้างด้วยความสับสน เหตุใดการทำธุรกิจกับบริษัทใหญ่ขนาดนี้จึงดำเนินไปอย่างรวดเร็วและราบรื่น นี่มันง่ายเกินไปหน่อยไหม ดอริสกล่าวด้วยรอยยิ้มว่า แน่นอนค่ะ ดิฉันยอมรับตรงๆว่าวิลสันกรุ๊ปอาจไม่ตรงกับข้อกำหนดและคุณสมบัติของเราที่สุด แต่ท่านประธานของเราเชื่อใจและมั่นใจทางคุณเป็นอย่างสูง และเขายินดีที่จะให้โอกาสในครั้งนี้ค่ะ ท่านประธานของคุณ ฉันขอทราบได้ไหมคะว่าท่านประธานของคุณคือใคร ท่านประธานของเราคือคุณเวสจากอีสต์คลิฟค่ะ ท่านประธานเวสเหรอคะ ฉันไม่คิดว่าฉันรู้จักใครที่นามสกุลเวสยกเว้นสามีของฉันค่ะ ดอริสพยักหน้าเบาๆ เนื่องจากซาลีไม่ได้สั่งให้เธอเปิดเผยตัวตนของเขา ดังนั้นเธอจึงพูดได้แค่นี้ นอกจากซาลีเวสแล้ว แคลร์ก็ไม่รู้จักใครที่นามสกุลเวสอีกเลย แต่เธอคงคิดไม่ถึงและเดาไม่ถูกว่าสามีที่โดนตราหน้าว่าไร้ประโยชน์ของเธอ ซึ่งเป็นเด็กกำพร้าจะเป็นท่านประธานเวสที่ดอริสกล่าวถึง จากนั้นดอริสก็กล่าวเพิ่มเติมว่าคุณวิลสันคะ ดิฉันเห็นในข้อเสนอของคุณว่าใบเสนอราคาสำหรับข้อตกลงนี้คือ 30 ล้านดอลลาร์ใช่ไหมคะ แคลร์พยักหน้าอย่างกังวลและถามอย่างเขินอายว่า ใช่แล้วค่ะ มันมากเกินไปหรือเปล่าคะ ไม่เลยค่ะ จริงๆแล้วมันน้อยกว่างบประมาณที่เราตั้งไว้อีกค่ะ แคลร์ขมวดคิ้วด้วยความสงสัย คุณหมายความว่ายังไงคะ ท่านประธานของเราบอกให้ฉันเพิ่มใบเสนอราคาเป็น 2 เท่า ซึ่งก็คือ 60 ล้านดอลลาร์ค่ะ ในระหว่างการสนทนา ดอริสดึงใบสัญญาอันใหม่และส่งให้แคลร์ ดูสิคะ ทางเราได้ร่างสัญญาล่วงหน้าเป็นเงิน 60 ล้านดอลลาร์ หากคุณไม่มีปัญหาเราสามารถเซ็นสัญญากันได้เลยตอนนี้ค่ะ ฮะ นี่มัน แคลร์ไม่คิดไม่ฝันมาก่อนว่าเอ็มแกรนกรุ๊ปซึ่งดูเหมือนจะไม่มีวันเข้าถึงได้จากมุมมองของตระกูลวิลสัน จะเตรียมสัญญาไว้ล่วงหน้าสำหรับเธอเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยิ่งไปกว่านั้น ราคาเสนอยังเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่า เป้าหมายของคุณยายสำหรับโครงการนี้คือ 30 ล้านดอลลาร์ แต่สัญญาระบุไว้ 60 ล้านดอลลาร์ ทันใดนั้นเธอก็นึกถึงใบหน้าที่จริงจังของสามีของเธอ ในตอนที่เขาขอให้เธอรับงานนี้ในการประชุมของครอบครัวเมื่อคืนก่อน ทำไมเขาถึงมั่นใจได้ขนาดนี้ เพราะเมื่อตอนที่เธอยืนอยู่ต่อหน้าบริษัทเอ็มแกรนกรุ๊ป เธอก็รู้สึกประหม่าเป็นอย่างมาก และเธอมองโลกในแง่ร้าย แต่กลับกันซาลีดูสดใส ไม่ประหม่าเลยแม้แต่น้อย เป็นไปได้ไหมว่าซาลีจะรู้มาโดยตลอด บทที่ 8 ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับบทที่ 7 และบทที่ 8 ที่เพิ่งจบไป สนุกกันบ้างหรือเปล่าสำหรับคลิปหน้าเราจะมาต่อกันบทที่ 9 กันนะครับ เรามารอลุ้นไปพร้อมๆกันว่าจะมีเรื่องที่น่าเซอร์ไพรส์หรือเรื่องที่น่าตื่นเต้นกันมากขึ้นแค่ไหน แล้วก็จะมีเรื่องอะไรที่ทำให้เราประหลาดใจได้บ้าง ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ